ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ลองฟัง ลองเล่ามังไหลทรงสุยห่วงสุยเป็นของเรา มาบางนี้เฮงผู้สาว ผิวขาวขาว โอ้โห มาใหญ่แท่นอศูนย์หกหนึ่งหกว้าวแล้วมันศูนย์เว้ย ซื้อสองหกมันออกศูนย์หกหนึ่งหกไปเลยไหม
เว้ยแม่นหยังน้อทั้งหยังทั้งจมมานำทาง
เมื่ออื่นมาสิล่างานได้พอน่ะ
ล่าไปหยังล่ะครับ
เผากองสลากนี่แหล้ว
มามาคักแต่พอ
มันต้องออกศูนย์หกมันไม่ออกศูนย์เอ้ยมันออกสองหกตัวเนาะ
โอ้ย ธรรมดาล่ะธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาดวงเจ้าบ่มี พี่น้องหลายคนดวงดีก็ถือหลายคน
อ๋อพี่น้องบ้านนี่ถึงหลายคนสิ
หลายคนหลายคนหลายคน
โอ้โห ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ครับประท่านโทษต่อพอ
ครับ
ว่า อันขึ้นมาอย่างทั้งไม่ที่คำผลนอนนี่เนาะ
ครับเอาเสียงคุณคุณ
ครับครับครับ
แม่นหัวหน้าเดียข้ามบุญโลมิตป่ะครับเนี่ย
แมนครับแมนครับเบิดบ้องมีผู้เดียวนี่แหละครับ
โอ้โหดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผมเป็น FC หัวหน้าเดียมาตั้งหลายปีแล้ว
ขอบคุณในหลาย
ติดตามเรามาตลอด
ครับ
เราเป็นคนดังโซเชียล
อืมบ่ดังหลายเราพ่อดังน้อยๆละ
ขนาดมาว่าน้ำพวัน
เออ
วังเข้าแรงอ่ะ FC เล่าขี่มอไซค์ขึ้นมาเล่าตั้งหมื่นหนึ่ง
จะปากแห้ง
ส่งมือละสี่ร้อย
ว่าอันนั้นมันเงินกู้เงินยืมมาต้นไหมพอเออทีมงานเขาต้น
FC หมวกกันน็อกเนี่ยนะ
เอฟซีกับพี่ อันเฮ้ยพอ
ครับ
ตาว่าเห็นหุงต้นนี่ไหม
ตาบอด
เฮ้ยมันไม่ยังคือบอลระบาดนี่
มันเหลียวว่าเห็นเหรอ
ไก่แห้งว่าละวะมันเพียงคือเหลียวมาเห็นครับ
เออมันบอดกันยังไง
โอ้ย มันถามถือคนมานอนเนี่ยเนาะอันขึ้นมาอย่างทั้งวันที่คำผุนครับ
อยากได้นักร้องไปประดับค่ายเพลงสันเนี่ย
ค่ายเพลงผู้ใด
ค่ายเพลงผมเลยเหรอ
เฮ้ย คุณพ่อนี่เปิดค่ายเพลง
ครับ
ค่ายเพลงซื้อไว้หยังครับ
แสงน้ำทั้งสว่างสวัยเรคคอร์ด
แสงน้ำทาง สว่างสบายเรคคอร์ด
ครับ
เจ้าคือนายห่าง
ในห่าง
นายห่างซื้อหยังบัตรเนี่ย
สมถวยคงควรคอย
<laughs> เป็นตาดังไปหนาจะค่ายเพลงไหมเออเห็นงานหยังพอเคยมีเงินเปิดค่ายเพลงแท้คือรวยแท้
ก็ปลูกสวนยางพารานี่ละ
โอ้ เป็นเจ้าของสวนยางพารา
ครับ
ปลูกแล้วกินแล้วขายใสบาทเนี่ย
ไปขายให้บริษัทสีตังเท่านั้น
บริษัทสีตังแสดงว่าเพื่อนให้ราคาดี
เพราะเอาเปรียบเกษตรกร
โอ้พี่น้องครับฝากน้ำเด้อนะครับอ่าบริษัทสีตังพี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ใดที่มีส่วนอย่างพารานะครับ ขอเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้พี่น้องขายอย่างให้ราคาดี
ครับ
มาตรฐานเออบ่โกงพี่โกงน้องเฮาโอ้เนาะรวยคักรวยแน่ว่าแม่
โอ้รวยบ่รวยพี่น้องขึ้นเบิ้งกันละกัน ไก่อยู่บ้านสามร้อยกว่าตัวนี่ใส่เกือบแตะ
ปานนั่นดิพอ
แพะนี่ใส่เทวิน
ครับ
หมานี่กินเข่าขาหมู
เจ้าได้นายห่าง
กูก็กินเข่าหมาแล้ว
อุ้ยประธานโทษต่อพี่น้องครับบาสิบ่ท่วงครับโอ๊ตท่วงบ่ได้ก็เราคนรวยเนาะ
ครับ
อันหอยมานี่ มีพุทธคุณอันใดแน่นอหมูชาจะต่อจากองค์ได้เป็นอย่าง
เฮ้ยของหักของหวงบ่ได้ดอกครับหัวหน้า
ครับ
องค์นี้เนี่ยพุทธคุณสุดยอด
ครับ
นี่เว้ายังขนลุกเลยเนี่ย
หนาวติครับ
พุทธคุณสุดยอด
อ๋อที่ว่าเป็นหนาว
นี่ได้มาจากลุง
โอจากลุง
ลุงผมเป็นอบต
ครับ
เพิ่นไปน้ำเที่ยวรถบัสหาขั้น
โอ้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 
เกิดอุบัติเหตุทั้งหาขั้น
เออ ลูกเจ้า
ลุง บ่เป็นอย่างเลย
ปาดกะย้อนว่าพุทธคุณพระองค์นี่สาธุ
เราบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
กินกินเหล้าอยู่เพราะว่าถ้าข้าจะกินเหล้า
โอ้กินหอบปีไม่ตื่นสวยบ่ได้ไป
ครับ
อุ้ยบอกบอกยางเหย้านอนบ่นี่แม่ใส่มาอย่างหอดสามเดือนนาฬิกาแม่
เอาใส่มากกว่าโกยคนโง่มันถามไปสั่นละ
อ่านายหางถามไม่ดีก็ตอบก่อนแท้นายหาง
คนรวยตอบธรรมดาพอได้ดอก
โอ้ยเนาะเอาเอาพี่น้องครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขอเวลาพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อนะครับก่อนที่อ่าลูกหลานคำผุนสีทำการแสดงต่อเนาะอ่าพี่น้องเฮาผู้ใดที่มีลูกมีหลานนะครับ อยากสิเป็นนักร้องอามีความฝันนะครับ พี่น้องเมื่อนี้ในห่างสมถ้วยแม่นบ่ครับซื้อเจ้าสมถ้วยเนาะ
สมถวยคงควรคอย
เออนะครับเมื่อนี้เปิดโอกาสดีให้พี่น้องได้อ่ามีโอกาสอยากมีอ่าเป็นศิลปินครับ
ไปเร็วๆได้ยินมาเพิ่นประกาศ
มาเด้อมาเด้อนะครับผู้ใดอยากเป็นศิลปินเชิญครับพี่น้องครับเวทีแห่งนี้ต้อนรับทุกท่านทุก ๆ อาชีพ เอาคือบ่ทากันละบาดเนี่ย
เอาเบรกเบรกเบรกไกลแล้วเบรกเบรกเอาผู้ขาดีๆกันย่างเอาไว้สัตว์เนาะเอาถอยถอยถอย
ผู้ขาดีย่างเอาพะนะก็คือบ่
ถอยไปอีกไปอีก ถอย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 อีกเอาพ่อพอพอ
อันประท่านโทษนะครับ อันคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลก็เด้อ
ห่วยคนป่วยอยู่เสคะ
เนี่ยเด้นอนอาปากซาบาซาบาอยู่นี่เด้
โอ้ยเรามาเป็นคนป่วยนะค่ะนี่
ไปหยังฉัน
คนเมากันค่ะ
คนเมา
ค่ะ
ผมเป็นคนป่วย
บอกค่ะ เอาเดี๋ยวจะเฝ้าด้วยกันเลยพอพอลุกลุกโอ้ย
โอ้ย คนเมาขึ้นมาอย่างนอกบาดเลยเนาะ
ค่อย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 บันไดบันบันบันไดเด้อค่อยๆเด้อเออเอาเอาลงอีกคันนึงเออเออเอานางถ่ายอยู่นี่ก่อนโอ้
บอกอันเล่าเอารถไปเมียนแน่
เอ้าเอารถไปจอดพูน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 เด้อ
พี่น้องครับ
ไปเด้อ
อันที่พี่น้องเห็นคือสบายรถไฟฟ้านะครับ พี่น้องเป็นรถไฟฟ้าตัวไม่ล่าสุดถอยหลังก็ได้นะฮะขี่เป็นโค้งไปหน้าสบายเลยครับฝากน้ำแน่เอามามาฝากมามาคุยกันก่อนขึ้นมาอย่างทั้งไม่ที่บัดนี้ฝากมา
ตามตาม มาเร็วๆคนอื่นแล้ว
โอ้ยเนาะแต่เป็นหยังเนาะเอออันประธานโทษนะครับไปผมถามในบัตรนี่
ค่ะ
อันพากันขี่รถพากันหอบไปยังถึงมาที่หมอลำ
เอาว่างหันได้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 ยินประกาศ รับสมัครนักร้องค่ะ
แม่นครับว่ากันผมประกาศ อันพอดีมีนายห่างอันนี้นายห่างสมถ้วยเล่าเปิดขายเพียงใหม่
โอ
แมนแมน้
เออก็เลยอ่าอยากรับสมัครนักร้อง
ค่ะ
แต่ว่าอันหมูเจ้ามาอันส่งลูกส่งหลานติหรือยังไง
เอาส่งลูกส่งหลานจะได้อันอันอันนี้นักร้องเลยค่ะ
มาสมัครนักร้อง
ค่ะ
อันสี่คนในแม่นเมดตี
ที่สุดค่ะ
อันใกล้ตายนี่กันแม่นให้กันตีนี่
โอ้อันนี้เราเราผู้ชวนหมู่มากค่ะ
ผู้นี้
แมนค่ะ
อะหวัดดีในห่างนะครับ นี่ในห่างมูเจ้าหวัดดีหวัดดี
โอ้ สวัสดีค่ะพ่อ
เออ
พ่อ
จักวัดดี
หวัดดีนะห่างพ่อนะโอ้นี่แม่ห่างถ้าพูดหวัดดีพ่อนะนี่
อืมสวัสดี
ทางพูดทางพูด
จักวัดดีได้ห่างสิได้โด่งสิได้ดัง
เออ
เออ
เออสวัสดีครับนายห่าง
สมถวยคงควรคอย
หา
สมถวยคงควรคอย
โอ้ในห่างหัวกล้วยสด
ว้าชมถ้วยไหม
โอ้ยมันสิได้ไปน้ำโมบ่นอนในหมอนี่เนาะ
เดี๋ยว
ว่าเป็นตาได้ดังบักฮานี่
<laughs> อะอันประธานโทษตัวครับ อะ โอ้ สภาพมาอะ อันคุณพ่อพ่อผู้ใหญ่
ครับ
อันคือสิได้มาสมัครนักร้องครับ คือได้เป็นฮอตผู้ใหญ่บ้านพุ่น
โอ้ เรื่องนั้นเป็นอดีตไปละ
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับ
ว้ายคือได้สร้างมาอันเป็นหยังคือได้ว่าอดีตเนอกครับ
ถือไกลออก
คือไล่ออกผู้ใดกันแกล้งเจ้าครับ กันแกล้งเรื่องหยังครับ
บริพวนแจ้งครับ
เอ้าเปลี่ยนคือได้ออก
เขาว่าผมกินเหล้าหลายอะ
ผมมามันกันเมื่อหลายนะซ้ำนี่เนาะเออกำลังดี
แม่แม่ แม่
เออขั้นขั้นเอาผมถามต่อเนี่ยจังหาในห่างรับเจ้าแล้ว เจ้าโด่งเจ้าดังปุ๊บนี่ เจ้าเสียวเงินไปหยังพอมีเงินรวยนักร้องดังได้ต่อไป
ซื้อเหล้าสู้ลูกบ้านกินเบิดทุกบาทเลยครับ
ซื้อเรา
แม่
โอ้เอาเอานางลงกันครับพอให้เจ้าได้เป็นนักร้องดังเด้อพอเด้อ
อืมสวัสดีครับ
วะน่ะ
เออครับครับ
ไอ้นี่ที่นักร้องประกวด
เป็นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้ย เมาสะงอสะแงคือกำนันดำรงเนาะมึงเนี่ยเนาะ
เจ้าจักหูจากมาเล่าเมา
ในขนาดเป็นเบาหวานเนี่ย
โอ้พูดดีหัวจากขอมูดได้ดีเนาะ
อย่าเสียเว้าอย่าเสียเว้า
ไม่ยัง
อืมพี่ใหญ่คอยเท่านั้นเว้ย
อะอันผู้ต่อมานี่มาจากไสครับ
โอ้บอบอบอไก่ค่ะ มามาบ้านสำล้านค่ะ
บ้านนี่ติเจ้า
ค่ะบ้านสำล้านค่ะ
โอ้เป็นคนบ้านนี่
ค่ะ
โอ้คือเป็นเมายังยากหนาวตี
โอ้อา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 กาศเย็นจักหน่อยค่ะ
โอ้อากาศเย็นโอ้พี่น้องครับบ้านบ้านเฮาเด้อพี่น้องอย่าลืมเชียร์เล่านะครับให้เราเป็นนักร้องในโด่งดังเป็นหนาบ้านเฮาศิลปินศิลปินดังนะครับเอาเชิญครับอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันสวัสดีครับ มาจากไสนอกพวกนี้เนาะ อะมาแต่ใส่นอครับผู้นี้ก็ใส่สุดรอแท้
คือจังซี่ค่ะ ลืมลืมบอกค่ะ
บอกกันได้ครับ
อันมามามาน้ำกันละค่ะแต่เล่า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 หูมาดีนะคะ
หูหนวก
ค่ะ
ไม่หูหนวกยังได้สิเป็นนักร้อง มันสิได้ยินเสียงดนตรีเสียงเพลงสิเนาะ
อุ้ยเล่าเล่าเสียงดีเลยค่ะ
เสียงดีแต่ว่าหูหนวก
ค่ะเพลงเพลงขึ้นได้เลยค่ะ
เจ้าได้ถามเราว่าเราคือหูหนวกสาเหตุเรา
โอ้บอบอบท่านโดนเนี่ยค่ะ
ไปยังครับ
เอาเล่าเล่าอื้อจุดพลุ
เออเออจุดพลุปีใหม่บ้าหัน
ปีใหม่ค่ะหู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 ดับค่ะ
อืม โอ้เราตรวจเราเนาะ
ค่ะ
เราตรวจเห็นจังไดก็สิว่าเข้าใจกันบาดนี้
โอ้ท่านเว้าน้ำเล่าต้องเว้าเว้าเว้าจ้าจ้าค่ะ อ่าอ่าอ่ากวงกวงค่ะ
โอ้โอเคอะอันสวัสดีครับ
ผมบอกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เออ อันมาจะสาย
โอ้มาหอดแต่หาบ้องเสานอนถาอยู่อะ
อันบออันเจ้ามาจะใสไหมบ้านบ้านมาจะใสบ้าน
มาผู้เดียวครับเฮ็ดตายคิดประกาศกามาเลยครับ
กูก็ว่ากูอากกว้างแล้วหน้าปากไหม
บอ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 ปันใดค่ะกวงกวงก็นั่นอีกค่ะ
กว้างก็ได้เตี๋ย
ค่ะ
โอ้มาเมื่อยแต่เนาะอันมาแต่สาย
โอ้มาแต่อำนาจเจริญครับ
เออบทบาทเนี่ยอันเสื้อหยาง
ปานเทพครับ
โอ้ป่าเทพ อันมีความฝันบอคืออยากเป็นนักร้องเสียเงินไปหยัง
โอ้กินลงท่านหลายเลยครับลงท่านเพิ่นหลายศรัทธาเพิ่นหลายแห้ง
อะอันบออันถ้าเกิดเจ้าดังแล้วนี่ เจ้าเสี่ยวเงินไปหยัง
โอ้เฮ็ดบ้านให้แม่ครับ
โอ้เฮ็ดบ้านให้แม่แต่ละตนพี่น้องครับ
สร้างบ้านให้แม่
เออสิไปสร้างบ้านให้แม่ฝากเป็นกำลังใจเราเด้อพี่น้องครับ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยหัวหน้าหัวหน้าครับว่าสร้างบักฮาเลยแต่เฮ้ย
นางนาง ไม่ยังอีกละ
เมาแล้ววนอัวคือตำรวจโรงพักเวรุวันเนาะมึงเนี่ย
เอาเจ้าเว่าดีๆได้อพอได้ห่าง
ฮะ
เจ้าเว่าดีๆอะเจ้าชีพาดพิงตำรวจจังไหนเดี๋ยวเนี่ยไฟ
มันไม่ได้กินเหล้าดิ
ว้าตำรวจทั้งนั้นทำไม่ได้กินเราแล้วค่ะ
ประเด็นหยังสันน่ะ
ตั้งแต่ดานนะสิ
มันหน้าที่เพิ่นเขาก็ตั้งชั่วโมงกระด้านกระได
เออตั้งสมองอยู่แต่อยู่นี่ตั้งดูดู
เออไปบ่ไปบ่เกี่ยวเด้อหอหน้าเด้ออ้าวบางนี่สิรับเราบาทนี่โอ้ละมาหยังน้ำหมูครับ
มาประกวดร้องเพลงครับ
ปรากฏร้องเพลง
แม่นครับ
ร้องเพลงได้มาแม่
ได้แน่นอนครับ
อะให้อ้ายถามได้ล่ะบาดนี้ อันถ้าเกิดเจ้าโด่งดังแล้วเจ้าเสียวเงินไปหยัง
ใส่ขาเทียมเหรอครับ
ใช้ขาเทียมขางนี่ได้เป็นบ่
แม่นครับ
ให้ถามได้บ่นี่ขาคือได้ขาดเข้าไปเฮ็ดหยังมา
อ่าพอดีว่างปีใหม่
อืม
ถึงยิ่งครับ
ถือหยังเกาะ
ถึงยิ่งครับ
ไผยิง
เนี่ยครับ
เอ้ยเขาคือได้ยิงตัวแล้วเนาะ
ที่เราโอ้โหจะมีเงี้ยมาแต่มันเลยง่ำยิ่งครับ
อดสวาเนี่ยพี่น้องครับเอ่อสงสารเราเด้อนะครับไอ้อาดันให้เราเป็นนักร้องเราสิไปซื้อขามาใส่เอ่อซอยกันเด้อพี่น้องครับกติกาคือพี่น้องต้องตัดสินซอยในห่างเราเด้อพี่น้องครับผู้ใดที่เสียงดีพี่น้องโบสถ์เขามาซอย
ห่วย กูเราไม่หลานนี่แหละค่ะ
เอาเล่าผู้แรกเองนะเล่าสีบ่ไหว
ค่ะค่ะ
อันพอพอมาผู้แรกผู้แรกมาพอมาเอาลุกลุกลุกโอ้ยเนาะ
เอ้ย
หาได้ไหมอืมไปคือไปหาเราไหมมา
มาอะพี่น้องครับขอเวลาพี่น้องแป๊บหนึ่งครับไข่มวลกับลูกหลานครับผลต่ออะมื้อนี้คุณพ่อสีม่านทดสอบผลงานเพลงยังไงในห่างมาฟังครับ
อืมอุ้มลูกน้อยปล่อยตาม
อะอาจารย์มาครับอุ้มลงหน่อยมาเลยเฮาครับ คนแรกนะครับผู้ที่มาเป็นนักร้องในค่ายของนายห่างเรา
อุ้ยเล่าเล่าเล่าอยู่ลองเลยว่ากันนี่
จังมาครับ ผมว่าเล่าที่เสียงดีเติบอยู่เนี่ย
ว่าเป็นทหารใช่ไหมเพิ่นค่ะ
เออจังมา
ก็คือดอกผมว่าเนี่ย
อุ้มลูกน้อยกลอยตาม สืบตามหาแก้วตา ของพี่
มันยางไปใส่ระบาดนี่
กลับจากงาน เมียทั้งบ้าน ไม่มี เจ้าแอใน
ยางไปหยังบาดนี่
ทิ้งโลกนี้ ไปกับใคร
มันยางไปหยัง
ลูกจะร้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ร้องใจ
ตอกตอก
เอาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งยากแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เอาอย่างวะ
แม่งเฮงร้องเฮงยางไปหยังก่อนเอาดี
เอาอุ้มลูกตามเมียยางหาเมียเนาะ
โอ้ย มันจะบ่ตัวขานตายเนาะเอามานั่งก่อนครับโอ้ยเนาะเป็นจังไหนพอเขาเรียกได้บ่หัน
โอ้ เสียงดี เสียงดีซะได้ มักลูกข้อมัน
เออเอาอะคนต่อมาเชิญครับอ่าคนต่อมาเมื่อนี้สีมะห้องเพลงของผู้ใดครับ
อืม
เอาเพลงของซีริพรค่ะ
คุณแม่ศิริพรนำไปพงษ์ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ปริญญาใจค่ะ
ปริญญาใจ
ค่ะ
อาจารย์มาครับ
เพราะว่าเสียงเสียงเสียงคือค่ะ
ไปประกวดจากเวทีหลอกก่อน
โอ้ยเวทีแรกเลยค่ะ
จะสิอุ้ยเฮ็ดหยังจะนี่
ยันพ่อเชียร์ค่ะ
เอออ่าอ่าพี่น้องอย่าลืมตัดสินบ้าน พี่น้องเด้อประเทศบ้านเฮาได้มื้อนี้
อ่าพี่ พี่น้องบ้านบ้านสำรานโฮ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 เชียร์กันนะคะ ดนตรีเขาเจ้าเล่นม้วนม้วนนะคะเนาะ
เออบ่ธรรมดาเด้นักดนตรีคำผลได้เรียนดีตัว
ได้หากับ อาย
โอ้เสียงดีเสียงดี
ใจได้ปริญญา
เอาอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยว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 
ชีวิตผู้สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟังอย่าฟังเฮ้ยผมมาดนตรีเขาสิเปลี่ยนขัดเหล่าจะน้อยอยู่นี่อาจารย์นอนบ่เออสิเปลี่ยนขัดเหล่าอยู่นี่ผมมา เอาแท็กซี่ซะไป
ค่ะ
มื้อนี้บ้านเจ้าของบ่ต้องเอาดนตรีผมมา
เอาสดแล้วเหรอคะ
เอาสดได้ฮะครับฟังเสียงสดเราเด้อ
อยากฟังอยู่
บางหันดนตรีงำเสียงเราเด้อเสือ
จานซี่เล่นบ่ได้เรื่อง
เฮ้ยมาเอาเอาพร้อมแล้วก็เอาเลยครับ
ในหากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุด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 การศึกษา
ไม่หยังละบาทนี่
โอดัก
โอ้ยมาถึงใจท้า
เราถือใจหยังเลยผู้ใหญ่
มักลองลองผู้หญิงเพื่อนี่ผู้นี้
มักย้อนมา
ลูกคอเราดิ
ตามที่ผมฟังเนี่ยมันเป็นลูกข้อเลยครับ
เรียง
มันติดอ่างผมว่าดนตรีเรียนขึ้นกันแล้วว่าร้องกันคือเก้าติดอ่างคือเก้าผมว่า โอ้ยมักอันนี้ฟ้อนอย่างเนาะบาดเนี่ยเนาะคือบ่ได้ฮอดมักฟ้อน โอ้โอ้ฟ้อนให้หยังอะ
เอาเพิ่นร้องเพลงมวนพ่อใหญ่นั่นภาพผมเต้นครับ
เต้นจังไหนเล่าเหลือใจนักร้องไหมห่วยบ่บ่ได้มวนปานนั้นเอานางก้อนครับ
เอาไปแล้วร้องมวนมาเลย
อู้มวนกับมวนตามเจ้าหั่นละเออเอาเอานางก้อนครับอ่าพี่น้องครับเออผู้ที่สองผ่านไปแล้วในห่างครับ
ครับผม
มีผู้หญิงผู้เดียว
ครับ
เออลองบังหันใครเนี่ยบ่
ถือว่าใส่ได้นักร้องบ้านสำราญนี่ถือว่าใส่ได้
โอ้ย
อยากอยากฟังนักร้องบ้านโคกมีคนบ่
ผมเงินแต่นอนได้ห่างไหมพวกมันใส่ได้พอนะ เอาอย่างฟังซะเด้มาคิวต่อมาเชิญครับพี่น้องถ่ายโดนแล้วมาเลยเข้ามาเนี่ยอ่าคิวที่สามเชิญครับ พี่น้องถ่ายโดนแล้วเนี่ยห่างเรากับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ไปแม่เพื่อนแล้วแม่
ที่ข่อยสมบ
เออ
อาจักเลยเนาะ
หามเอ้ยนั่งดมหูเน่าเจ้าของอยู่
เอิ้นมาสั่นกระเซยตุยอยู่ อะมื้อนี้สีบ้าห้องเพลงของผู้ใดครับ
พร้อมแล้วครับ
อันเจ้าสีห้องเพลงของผู้ใด
โอ้เพลงของเฉลิมพลครับ
เออเจริญบนผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ขาดเธอขาดใจครับ
อาอาจารย์คาเธอขาดใจครับไผ่บาวปานเทพ พี่น้องเฮาอย่าลืมตัดสินซอยหน้าห่างเราเด้อนะครับ อ้าว เฮ้ย คือบ่ลอง
หาดนตรีอยู่ครับ อาจารย์เล่นให้ผมนะครับ ขาดเธอขาดใจนะครับ
โอ้
อาจารย์ที่
ขาดนตรีพะนะ
ขาดเธอขาดใจครับ
อ่า อาจารย์ซี่ คือจังสี่ครับ อันเล่ามาเฮาบ่เลยให้เล่าแหมเรียนจังไหนเพิ่นเล่าบ่ได้ยินแหม อันคมคมไม่แห้งไงคมไม่แห้งนะคีย์บอร์ดนั่นคมไม่แห้งครับ อย่าโก้กวางกระเดี้ยงอย่าบังหนักอย่าบังหนักเราบ่ได้ยินเนี่ยเอาขาดเธอขาดใจรอบสองครับบางหันเพิ่นบ่เล่นให้บ่เล่นให้โอ้นอนแต่สร้างนอนนักดนตรีก็ได้
เอาไหมนะครับเล่นให้ผมนะครับ
เออเออเอา
มาทำกันเล่าเล่าเล่าเสียงดีดีๆเลยค่ะ
ผมก็ถาฟังอยู่นี่แหละครับ
บอดบอดเสียง
โอ้
เอ็นกายลงนอนเกาะหมอนเคียงร่าง
โอ้ ยเนาะ
คิดให้หน้าโนนนาง สุดอ่างว่าง หัวใจอาวรณ์
โอ้ ยมึงลองผัวหูมึงตีเขาเศร้าเลยแต่มึงเห็นไก่ที่แรกพูด
จังเลยเนาะเขาว่าไปคัตเลียนให้
บ่ บ่มันมาจากไหนเนี่ยนี่เหรียญนะครับเหรียญนะครับ เขาตีกล่องทุกทวนทวนอยู่ไหม โอ้
นอกจากหูที่หนวกตายพอดี
ยเนาะเมื่อคืนข่อยขึ้นยากเลย
ก็อย่างนะคะ
จังหามันเข่าของอัดเนี่ยมันจะในสิได้ยินเสียงเพลงเนี่ยมันจะดอกเกือบเลยเนี่ย
เราว่าเป็นตะเข้าห้องอาร์ตหรอกค่ะ
ข่าวหยังครับ
เป็นตะอัดที่ถาดก่อนค่ะ
โอ้ยหนักใจเมียในกระไดอะคนนี้เชิญเลยครับ มาคนสุดท้าย
ขอเที่ยวเหรอครับ
นายหางครับคนสุดท้ายเลยครับนายหาง อืมคนไทยมาแล้วมา เชิญครับเชิญครับมือนี้สีมห้องเพลงของคุณเอครับ
ของลูกแพร่ไหมไทยครับ
ผลงานเพลงที่มีสื่อบา
รักสาวนครสวรรค์ครับ
เอาอาจารย์มาครับ รักสาวนครสวรรค์
เพลงนี้ได้หางมักได้หางมัก
อ๋อแล้วเป็นหยังค่ะนี่
ถ้าทางลูกแพร่ไหมไทย
โอ้แล้วเต้นทีโอ้เป็นตาลม
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
ว่า
ที่เคยควงโช
โอ้ว่า
ที่ท่าตะโกน
โอ้
อันไม่ได้ครับพ่อหนาครับ
มันแมนบ่เดี๋ยวนี้
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอาจารย์นักดนตรีเราเรียนบ่ถือผมครับ
อันบอกบอกไม่ดู
อาจารย์นักดนตรีเรียนบ่ถือผมแน่นอนครับ
อ่าแมันอันไหนอันไหนเหรียญมาถือกีตาร์คีย์บอร์ดหรือไหน
โดย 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 โดยเฉพาะกีตาร์ครับอาจารย์ยุ้ยครับอาจารย์กาครับ
โอ้อันอันเมื่อกีตาร์เฮาอันเจ
แม่นครับแล้วครับเบิ้งนับโปครับ
โอ้ย อาจารย์นุ้ยก็ได้เนาะแล้วบ่เฮ็ดนักร้องเขาเจะมาประกวดไหมกัดใส่ใจเนี่ยอาจารย์นางโปกับซ้อมลงกันได้เป็นยังไงเนี่ย
เอา เอา เอาจังที่ซักครับพ่อหนาครับ
อะ
ผมขอลองใช้ตะกวางครับ
ลองลองใส่หยังก่อ
ลองใช้ตะกวางครับ
อะอยากก็มากล่องให้เรา
คิดถึงที่รั ปากน้ำโพที่เคยควงโคที่ท่าตะโกกันงานสงกรานต์
จานเศร้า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  กูว่ามึงบ่ได้ขาดอกบ่เนี่ย
มันเป็นน้ำหยังครับ
เป็นน้ำมึงครับ โอ้ย แต่ละคนนั่นพี่น้องครับบ้านเฮาบ่มีผู้ใดเด่นเป็นดีกว่านี้มีบ่ครับพี่น้องครับ
บนตะบนสำล้านนี่นี่นี่คัดมาแล้วค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
อะนายห่างครับ
ครับ
สี่คนลองไปเมื่อเรียบร้อย
เออ
อ่านายห่างตอนนี้ได้นายห่างพิจารณาแล้วลองตัดสินมาสิเอาจังไหนต่อครับ
บอกแรก เมาอ่อนอัวคือกำนันดำรงว่าผ่าน
ว่าผ่าน
อีสอง
อืม
นักร้องตำบลสำล้าน
อืม
ติดอ่าง
นี่ดัง
นักร้องบ้านโคกกับหูหนวก
โคตรหว
บอกทุกท่ายกับขาด้วน
เออ
อันนี้มันศูนย์ร่วมนักร้องพิการถึงหัวหน้าฮะ
บัดเจ้าตาบอดได้หรอพอ เจ้าลืมที่ว่าเจ้าของตาบอด
ค่อยๆลืม
อะตัดสินเลยครับ สรุปว่าเอาว่าเอาบอกเลย
รวมๆแล้วถือว่าเสียงดีทุกคน
ครับ
เออ
แต่ว่ากูก็มัก
เอา
อาจารย์อันเดี๋ยวก่อนนะครับ อันผมหลงข้าวไหมครับ
ฮะ หลงมา
หลงข้าวมาจิบไปเอายาเบาหวานครับ
ไปเอายาเบาหวาน
แม่นครับจิบไปฝ้าไปเอายาเบาหวานครับ
อะ ไปส่งเล่าเนี่ยเออ ไปส่งเล่า
เจ้าแม่ก็เป็นหยังจังจังบ่ไปเอาแต่ที่แรกค่อยค่อยค่อยลุกค่อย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 ยางไปแล้วอันสิลมเนี่ย
แต่ย้อนเมียมันเตะมันเนาะโอ้หมอนี่มาตัวหนาตัวหลังได้ไหมเอาสรุปครับนายห่างครับวางมาเลย
บ่เอา
เอาแม่ห่างขา
ไม่หยัง
บอกไม่บังดูเอาคือบ่เอาก็
บ่เอา
บาดโทมาเบากอดต่อแท้
เอานี่ยังก่อต่อ
ความจริงกูเมาแล้วนะบักไก่จะมาเอาจะได้ได้ไหม
เอาอีหาตอนด่ามันคือบติดอ่างวะ
เอาด้านว่าตีดอกเอามาเอา
บ่เอา
บ่เอาจะเอาตีใจเอาอยากจะได้ก็กูแท้เมื่อกี้แล้วว่าแล้วกูว่าจะไก่มาเดี๋ยวนี้เอาขึ้นมาแล้วกูเอาเอากลับบ้านไปใส่กลับบ้านเดี๋ยวนี้
โอ้ยคือบ่เอากันไปแล้วมันเนาะซุ่มเมาเราบ่นี่เนาะ
มันวุ่นวายเลย
ค่อยๆยังนะพอค่อยๆยังไปโอ้แต่ละคนนี่บ่นั่นอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องบ่เบิ่งศักยภาพเจ้าของ เออ คือว่าไปน้ำมูล่ะ
ฮะ ผมเป็นผู้ถึกเลือกเป็นบ่ครับนี่แมนอีหลีบ่ครับหัวหน้าชัยโยผมเห็นได้แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เลือกผมครับ ขอบคุณพี่น้องที่โหวตให้ผมนะครับ ผมเห็นได้แล้ว ความฝันผมเป็นจริงแล้ว ในที่สุด ในที่สุดผมเห็นได้แล้ว ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ผม
เสียงประมือเป็นกำลังใจพี่น้องครับกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ความสุขเล็กน้อยลูกหลานคำผุนรมิตนำเสนอนะครับส่งความสุขพี่น้องไปคำบอกคำจานะครับคำ.